ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพี่สุศักดิ์นะคะ
ครับผม
ค่ะก็คืออยากทราบเหตุผลนะคะว่าที่ทำไมถึงร้านลมทะเลเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้ KhaoTraChat นะคะ
เอ่อเอาเป็นสองข้อก่อนแล้วกันนะครับข้อแรกในส่วนของคุณภาพและมาตรฐาน
ค่ะ
เป็นเป็น ข้าวที่ เช็คแล้วว่ามีคุณภาพและมาตรฐานนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยเป็นเอ่อบริษัทที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็น่าเชื่อถือในส่วนของชื่อเสียงของบริษัทด้วย
ค่ะ
ทีนี้เราก็เป็นการเอาข้อนี้มาเป็นข้อตัดสินใจในการเลือกใช้ครับผม
แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
จากการที่เราได้ลองสัมผัสมาเนี่ยก็คือตัวของข้าวตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับได้มาตรฐานแน่นอนในส่วนงานบริการเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพทำงานเป็นระบบอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการขนส่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนกันนะครับเป็นทีมงานมืออาชีพคือ ตรงต่อเวลานะครับแล้วก็ผมดูแล้วเนี่ยคุณภาพของข้าวเนี่ยปลอดภัยมาก่อนมาถึงผมแน่นอนเพราะรถเนี่ยมี เป็นทีมงานขนส่งที่ดีทีเดียวใช้ได้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของข้าวที่หุงสุกแล้วเนี่ยได้มีการนำไปทำอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าคะอย่างเช่นข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวในร้านของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าทำเป็นสองกรณี
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวสวยเพื่อที่ให้แขกทาน
ค่ะ
กับสองเป็นข้าวผัด
ค่ะ
ซึ่งจะนำมาผัดเพราะตัวข้าวเนี่ยเป็นตัวเดียวกันแต่วิธีการหุงแตกต่างกันเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่หุงออกมาแล้วคุณภาพเหมือนกันครับดีเหมือนกัน
ค่ะ แล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยเอ่อร้านลมทะเลเนี่ยมีข้อแนะนำเสนอแนะให้กับทาง KhaoTraChat บ้างไหมคะ
เออผมมองดูแล้วจริงๆแล้วเป็นทีมงานมืออาชีพอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ต้อง อะไรมากเพียงแต่ว่าน่าจะใส่ในส่วนของ รายละเอียดของงานขายร้านอาหารอีกสักนิดนึง
ค่ะ
อ่าก็ลองเข้าลงมาลองมาเข้าสัมผัสดูเพราะรายละเอียดมันจะเยอะกว่างานขายข้าวโดยปกติทั่วไป
ค่ะ
นะครับในแผนการส่งเสริมการขายในด้านการจัดจัดกิจกรรมบ้างแผนการส่งเสริมการขายอื่นๆบ้าง
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของข้าวที่หุงออกมาแล้วเนี่ยลูกค้ารับประทานแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
นี่ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ข้าวตราฉัตรเนี่ย เราก็ได้มีการทดสอบ
ค่ะ
กับหลายๆยี่ห้อก่อน ในในการหุงแล้วหุงออกมาแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับก็ บทสรุปก็คือใช้ได้คุณภาพใช้ได้ทีเดียวนะครับผม คือข้าวเปอร์เซ็นต์ของข้าวเนี่ยหอม นุ่ม
ค่ะ
เป็นเป็นที่น่าพอใจครับ
ค่ะ